มาดูกันนะคะ เรื่องของไฝที่แบบว่าชอบแบกภาระบางคนบอกอาจารย์คะไฝตรงคอตรงไหล่เนี่ยตรงหูเนี่ยความหมายมันคืออย่างไรเอาเริ่มที่หูก่อนแล้วกันเนาะนะคะ ถ้าไฝในนะคะ ในหูแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ เป็นไฝเกี่ยวกับเรื่องหูเบาเชื่อคนง่ายโดนหลอกง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นไฝที่อยู่ตรงติ่งหูที่เราใส่ต่างหูนี่แหละ อันนี้คือไฝดี จะเกี่ยวกับเรื่องของการอายุยืนค่ะ อายุยืนแล้วมีโชคด้วยนะคะ ถ้าไฝในคอนะคะ ตรงคอ ถ้ายิ่งไปโดนเส้นที่เป็นแบบสร้อยๆแบบนี้นะคะ อันนั้นไม่ดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ไฝอยู่ในคอทั้งหมดคือไฝไม่ดีค่ะ จะบอกเลยว่าไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ส่วนไหล่อันนี้คือหนัก ถ้าใครมีไฝบนไหล่ขวา ถนัดด้านใดหนักด้านนั้น ถ้าสมมติเราถนัดด้านขวาแล้วมีไฝบนไหล่ขวา คุณรีบเอาออกเลยค่ะ คุณจะแบกภาระหนักมาก หนักอึ้งเลยนะคะ ทั้งไหล่ซ้ายไหล่ขวาไม่ดีเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว แบกภาระครอบครัวทั้งหมด อันนี้แบกภาระงาน อันนี้แบกภาระครอบครัวนะคะ ข้างหลังทั้งหมดเลยนะคะ เราสามารถเอาออกได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ที่นี่รับกำจัดไฝนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ